สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะไปงานโยนบัววัดหลวงพ่อโต งานเขามีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลา ถึง สามสิบ ตุลา สองห้าหกหก นี้นะคะ เรานำรถมาจอดที่บิ๊กซีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะข้ามเรือไปฝั่งหลวงพ่อโตทางนู้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ค่าข้ามเรือนะคะ คนละ สอง บาทเท่านั้นนี่นะคะ เดินข้ามเรือไปแบบนี้กันเลย บรรยากาศดีสุดๆเลย ตรงนี้ข้ามไปจะเป็นเมืองโบราณนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นตลาดน้ำเมืองโบราณบางพลีนะคะ ตอนนี้เรามาห้าโมงเย็นแล้วนะ ร้านค้าก็ปิดกันไปเยอะแล้วนะคะอ่ะ คนก็เยอะมากๆเลยนะคะ คนกำลังกลับจากวัดก็มี คนกำลังจะไปก็มีนะคะ นี่นะ รอคิวกันก่อนนะคะ คนเยอะมากๆ บรรยากาศดีนะคะ นี่ ไม่มีอะไรขายแล้วนะคะ เขาเก็บร้านหมดแล้ว มันเย็นแล้วนะคะ เรามาตอนห้าโมงเย็น ก็เดินเย็นๆไปนะคะ เดินมานิดเดียวนะคะ ก็ถึงแล้วนะทุกคนนี่นะคะ ภายในบริเวณวัดนะคะ ของกินเยอะคนก็เยอะมาก ตอนนี้นะคะ คนกำลังหลั่งไหลกันเข้ามาเลยนะคะ ที่วัดหลวงพ่อโตนะนี่ ห้าโมงเย็นก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ กำลังเดินได้นะคะ สามารถเดินซื้อของกินได้แบบนี้นะ ของกินก็เยอะแยะมากมายนะคะ ใครจะกินอะไรก็เลือกซื้อกันก่อนได้เลยนะ แบบว่างๆแบบนี้รีบซื้อเลยนะคะ ถ้าช่วงหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งเนี่ย ตรงนี้เดินไม่ได้แล้วนะคะ เบียดมากๆเลย ใครที่มาเร็วนะคะ รีบซื้อเลย เพราะว่าถ้าช่วงหนึ่งทุ่มไปนะคะ ตรงนี้ไม่สามารถจะซื้อได้นะ คนเบียดกันมากๆเลย ตอนแรกเราก็เดินผ่านแบบนี้ เราคิดว่าเดี๋ยวขาออก เราจะมาซื้อนะคะ สรุปซื้อไม่ได้เลยนะคะ คนเยอะมาก ก็เลยได้ออกมาตัวเปล่านะคะ ตอนแรกว่าจะซื้อขากลับ เพราะว่าเดินเที่ยวงานขี้เกียจหิ้วไง สรุปก็คือไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะคะ แนะนำนะใครที่ไปตอนหลังนะคะ แวะซื้อก่อนได้เลยนะคะ อยากกินอะไรซื้อไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่ามืดๆหน่อยคนเยอะมาก คนน้อยๆแบบนี้รีบซื้อเลย เพราะว่าเขาจะเลิกงานมาช่วงหกโมงทุ่มหนึ่งนะคะ คนจะเยอะกว่านี้อีกนะเนี่ย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวงานกันต่อ อย่างที่บอกนะคะ เข้ามาก็ยังไม่หิวอะไรนะ ก็เดินแบบมองซ้ายมองขวายังไม่ซื้ออะไรนะคะ เพราะว่ากะว่าเดี๋ยวออกมาค่อยซื้อ นี่เราก็เดินชมงานกันไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะเรามาไหว้พระนะคะ หลวงพ่อโตในเรือตรงนี้กันก่อนนะคะ ที่ท่าน้ำนะ หลวงพ่อโตบนเรือตรงนี้นะคะ หลวงพ่อโตลอยน้ำนะคะ อยู่บนเรือตรงนี้นะสำหรับเตรียมไว้สำหรับโยนบัวนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้หลวงพ่อโตข้างในนี้นะคะ ค่ะเราก็ได้ไหว้หลวงพ่อโตนะคะ แล้วก็ปิดทองเรียบร้อยแล้วนะ อ่า ตอน นี้เราก็อยู่บนเรือนี่นะคะ ตอนที่เราไหว้ปิดทองนั้นเราไม่ได้สามารถถ่ายได้นะ ไม่มีใครถ่ายให้ <laughs> คนไม่รู้ คนที่มาด้วยหายไปไหนก็ไม่รู้ ก็เลยได้ถือกล้องคนเดียวแบบนี้เลยนะคะ อ่า นี่มาแล้ว แป๊บมาแล้วไปไหนมาไม่รู้ <laughs> จะให้ถ่ายรูปให้ซะหน่อย คุณพี่ก็เพิ่งจะมานะคะ อ้าวหลังจากที่เราไหว้หลวงพ่อโตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินชมความสวยงามนะคะของเรือนี่นะคะ เรือไว้สำหรับโยนบัวในวันโยนบัวนะคะนี่นะคะ เราก็ได้ขึ้นไปไหว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเลขเรือนะคะ เดี๋ยวบอกท้ายคลิปนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับเรือหลวงพ่อโตนะคะ ประดับประดาสวยงาม ตรงนี้ก็จะเป็นเรืออีกประดับอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นจระเข้นะคะ ตรงนี้นะ สวยงามมากๆเลยเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินมาไหว้พระพิฆเนศนะคะ นี่ตรงนี้จัดสถานที่ไว้สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับวัดหลวงพ่อโตนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นไฮไลท์เลยนะคะ ตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เข้ามาไหว้พระข้างในกันนะคะ นี่นะคะ เข้ามาปิดทองหลวงพ่อโตข้างในโบสถ์นี้นะคะ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาไหว้พระขอพรกันต่อที่โบสถ์ข้างๆกันตรงนี้นะคะ ร่วมทำบุญกับวัดนะคะ ทอดกฐินนะคะ ทำบุญเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเดินเที่ยวงานกันต่อเลยนะคะ เริ่มจะค่ำแล้วนะนี่ ของเล่นเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับ วัยรุ่นเด็กๆชื่นชอบกันมากเลยนะคะ ส่วนสำหรับเรานั้นเดินมองอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวจะเดินงานไม่ไหวนะ ขึ้นไปเล่นของเล่นลงมานี่เดินเที่ยวงานต่อไม่ได้เลยนะคะ ค่ะเราก็เก็บภาพบรรยากาศงานวัดหลวงพ่อโตมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ นี่นะคะ ของเล่นเยอะแยะมากมายเลย ใครจะพาลูกพาหลานมาเล่นนะคะ มาได้เลยนะคะ งานมีถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้เลยนะคะ ของเล่นเยอะแยะมากมาย นี่นะคะ เล่นไม่ได้นะคะ เล่นลงมานี่ก็คือเดินงานต่อไม่ไหวแน่นอน <laughs> อายุเยอะแล้ว เดินเล่นเหนื่อยๆนะคะ มานั่งพักเล่นบิงโกกันต่อ ให้ทายว่าได้อะไรกับเขาไหม นั่งเล่นบิงโกไปนะคะ เล่นแป๊บเดียวเข้าบิงโก เข้าบิงโกกันแล้ว เราก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะ ตุ๊กตาตัวใหญ่นี่ก็อยากได้แต่ไม่ได้นะ ซื้อเอาเถอะ อ่ะ ก็โอเค นี่ได้ตุ๊กตาตัวเบ้อเร่อมาตัวหนึ่ง เที่ยวงานวัด <laughs> ยังดีกว่าไม่ได้อะไรมาเลยนะ <laughs> โอเคเหนื่อยกันแล้วนะคะ เราก็ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ อ่ะ เก็บภาพบรรยากาศขากลับมาให้ดู นี่นะคะ คนแน่นมากๆนะ ที่อย่างที่บอกว่า ขากลับจะซื้อของกินนะคะ สรุปว่าซื้อไม่ได้นะคะ เพราะว่านี่เลย คนเต็มแบบนี้เลยนะทุกคน เยอะมากๆนะ เบียดกันแบบนี้เลยนะคะ งานวัดหลวงพ่อโต อันนี้ก็อยู่ที่กะละแมแม่เกดนะ กองกันอยู่ตรงนี้เลย เดินไปแทบไม่ได้เลยค่ะเนี่ย เพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะมาเที่ยวงานนะคะ ซื้อของกินก่อนได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอว่าเดี๋ยวขากลับค่อยซื้อนะ ซื้อไม่ได้นะคะ คนเยอะแบบนี้เลยนะคะเนี่ยออกก็ไม่ได้ ไปก็ไม่ได้ กลับก็ไม่ได้อยู่อย่างนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ